ค่ะและตอนนี้นะคะ หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ ก็อยู่กับพี่กระรอกเชิญยิ้มนะคะ วันนี้ทางสมาคมศิลปินตลกของเรานะคะ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ไปยังหมู่มวลสมาชิกทุกๆท่านนะคะยังไงก็ให้พี่กระรอกประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับศิลปินตลกทุกๆท่านเลยนะครับ วันที่นะครับวันพฤหัสบดีที่ 21 นะครับธันวาคมนะครับเป็นวันสำคัญของทางสมาคมตลกก็เป็นวันที่เราจะทำการไหว้ครูนะครับไหว้ครูตลกนะครับจะมีการครอบเศียรนะครับเศียรพ่อแก่นะครับเศียรพระพิฆเนศนะครับและการครอบเศียรเนี่ยก็จะครอบเศียรจากศิลปินแห่งชาติคืออาจารย์สมบัตินะครับซึ่งเป็นนะครับครูที่ได้รับพระราชทานการครอบมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับและเป็นครู ศิลปิน เขาเรียกอะไรศิลปินทางศาสตร์การครอบครูเป็นองค์สุดท้ายเลยนะครับของรัชกาลที่ 9 ซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยสำหรับท่านที่ ต้องการความเป็นสิริมงคลนะครับของพี่ๆศิลปินตลก และหลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นการนะครับประชุมวิสามัญประจำปีนะครับโดยท่านนายกโอบานะครับพี่ๆน้องๆก็มาร่วมกันนะครับในการประชุมในครั้งนี้ได้ และหลังจากนั้นตอนเย็นนะครับก็จะมีการนะครับเลี้ยงอาหารเย็นนะครับเลี้ยงโต๊ะจีนนะครับแล้วก็จะมีการจับฉลากแจกของขวัญมีมหรสพของศิลปินตลกนะครับ
ค่ะ
รางวัลใหญ่ก็คือเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเลี่ยมทองนะครับจากนายกสมาคมศิลปินตลกคือคุณโอบาเสียงเหนือนะก็อยากให้พี่น้องทุกๆคนนะครับมาร่วมกันนะครับในงานครั้งนี้เป็นงานของพวกเราเองนะครับเพราะนานๆเราจะจัดทีหนึ่ง3 งานรวมกันเลยก็คืองานไหว้ครูตอนเช้าตอนบ่ายประชุมวิสามัญและตอนเย็นเป็นการเลี้ยงสังสรรค์ของสมาคมศิลปินตลกมากันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันวันที่
ค่ะ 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 ค่ะ
21 ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ยังไงก็ฝากช่องYouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มด้วยนะคะฝากช่องด้วยนะฝากกดติดตามนะคะก็จะมีข่าวสารของทางสมาคมศิลปินตลกนะคะสมาคมนักร้องลูกทุ่งแล้วก็สมาคมทุกสมาคมที่หนูเป็นสมาชิกอยู่นะ
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะทั้ง YouTube ช่องสีฟ้าแล้วก็ช่องสีดำดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะขอบคุณค่ะกดติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ